สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีลูกๆนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้โรงเรียนเสิงสางก็ขออนุญาตจัดประชุมในรูปแบบออนไลน์นะครับซึ่งผมนายวิศักดิ์วรรณพรผู้อำนวยการโรงเรียนเสิงสางก็จะขอเริ่มการประชุม ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งกำลังระบาดอยู่ทั้งประเทศใน ช่วงนี้ โรงเรียนจึงจะขอชี้แจงในส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับท่านผู้ปกครองและก็ในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับฝ่ายต่างๆของโรงเรียน เพื่อที่จะให้สามารถดำเนินงานได้รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนที่ ในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นโรงเรียนจะดำเนินการไปในทิศทางใด ซึ่งโรงเรียนก็จะมอบหมายให้ทางรองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่ายได้ดำเนินการชี้แจงกับท่านผู้ปกครองในลำดับต่อไป ซึ่งในนามของโรงเรียนเสิงสางก็ต้องขอ ให้ท่านผู้ปกครองได้ ดูแลตัวเองและก็ดูแลบุตรหลานในความปกครองของทุกท่าน ให้ห่างไกลจากการรับเชื้อในครั้งนี้ เพื่อที่จะเปิดเทอมมาสามารถมาเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ พร้อมกันทั้งประเทศและก็พร้อมกันทั้งโรงเรียน ในโอกาสนี้ก็ขอ พบปะกับท่านผู้ปกครองในเบื้องต้นตรงนี้ต่อไปจะมอบให้ทางรองผู้อำนวยการนั้นได้เรียนชี้แจงกับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพรัก ดิฉันนางพูนเกษมตั้งพงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนเสิงสางกลุ่มงานวิชาการในโอกาสนี้ขอทำความเข้าใจและชี้แจงเรื่องการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนเสิงสางดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ เนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ แต่โรงเรียนได้ทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยคุณครูได้ทำการสอนตามตารางเรียน ก็ขอให้ผู้ปกครองช่วยกวดขันนักเรียนให้เข้าเรียนตามที่คุณครูนัดหมายด้วยนะคะ ข้อ สอง นักเรียนในระดับชั้น ม สอง ม สาม ม ห้า และ ม หก ที่ติดศูนย์ ติดรอ และติดมผขอให้ผู้ปกครองแจ้งให้นักเรียนไปทำการแก้ไขผลการเรียน ได้ที่งานวัดและประเมินผลที่โรงเรียนได้ตลอดเวลาทำการนะคะ ข้อ สาม โรงเรียนจะดำเนินการสอบกลางภาคระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนติดตามการสอบจากคุณครูประจำวิชา โดยจะเป็นการสอบแบบออนไลน์นะคะ สุดท้ายนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้พ้นภัยจากโรคไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ทุกคนนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวเวสารัตน์โกรธา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเสิงสาง รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานบุคคล วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะผู้ปกครองนักเรียนทุกคน ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างแพร่หลาย ทางโรงเรียนจึงได้เห็นความสำคัญ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการฉีดวัคซีน เพื่อเตรียมรับกับการเปิดภาคเรียนตามปกติ สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนเสิงสางทุกท่าน ดิฉันนางบุปผาแสงจันทร์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายบริหารงบประมาณค่ะ สำหรับการบริหารงบประมาณของโรงเรียนเสิงสางนั้น เป็นการดำเนินการด้านโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับจัดสรรงบประมาณ กิจกรรมการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยงบเงินอุดหนุนจำนวน ห้า รายการ เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นเราจัดให้กับนักเรียนอย่างเสมอภาคทั่วถึงทุกคนเท่าเทียมกัน ได้แก่ค่าจัดการเรียนการสอน ค่าหนังสือเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้นักเรียนทุกคนมีความพร้อมที่จะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง รัฐบาลได้ให้การสนับสนุนการจัดการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งมีแนวทางการดำเนินงาน แบบเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมติดตามประเมินผล และร่วมรับผิดชอบ โดยกลุ่มเป้าหมายในการมีส่วนร่วมนั้นได้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการภาคีสี่ฝ่าย และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ ส่วนการขอรับเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาของโรงเรียนเสิงสาง ประจำภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเป็นการดำเนินงานเกี่ยวกับการเก็บเงินบำรุงการศึกษาของสถานศึกษานะคะ ซึ่งรายละเอียดนั้น จะเกี่ยวกับในสถานการณ์ตอนนี้นะคะซึ่งเป็นสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะดังนั้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระและเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านเลย โรงเรียนจึงมีแนวทางในการ ปรับลดเงินบำรุงการศึกษาให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง นะคะ ซึ่งรายละเอียดก็คือ เงินบำรุงการศึกษาที่ได้ ปรับลดเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองนั้นนะคะได้แก่ค่าจ้างครูชาวต่างประเทศสามร้อยห้าสิบบาทค่าสอนคอมพิวเตอร์สามร้อยบาท ค่าบัตรประจำตัวนักเรียนห้าสิบบาท ค่าห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สองพัน บาท ค่าหนังสือเรียนพิเศษอุตสาหกรรมห้าร้อยบาท ค่าห้องเรียนพิเศษคอมพิวเตอร์ห้าร้อยบาท ทุกรายการที่กล่าวมานี้นะคะเป็นรายการที่ทางโรงเรียนได้ปรับลดให้กับท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ส่วนรายการที่ยังคงไว้และขอเก็บเป็นค่าบำรุงการศึกษานะคะมีดังต่อไปนี้ เป็นค่าจ้างบุคลากร ซึ่งบุคลากรของโรงเรียนนั้นยังได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะซึ่งในช่วงนี้บุคลากรได้ปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอนออนไลน์เต็มรูปแบบ ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น และ ได้มีหน้าที่ในการ ผลัดเปลี่ยนกันมาปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลอาคารดูแลห้องเรียน นะคะจัดตกแต่งห้องเรียนเพื่อให้ เตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนที่จะมาทำการเรียนการสอนในในลำดับต่อไป ดังนั้นจึงขอคงไว้สำหรับค่าจ้างบุคลากร นะคะ และ ค่าประกันอุบัติเหตุ นะคะสำหรับการประกันอุบัติเหตุกลุ่มของนักเรียนโรงเรียนเสิงสางนั้นได้ให้ความคุ้มครองนักเรียนตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ดังนั้นจึงขอเก็บ เงินประกันอุบัติเหตุเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะในเทอมที่หนึ่ง และ ค่าคู่มือนักเรียนซึ่งโรงเรียนนั้นได้ดำเนินการจัดทำคู่มือให้กับนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ไปแล้วนะคะ ดังนั้นจึงขอเก็บค่าคู่มือนักเรียนในเทอมที่หนึ่งนี้ เฉพาะนักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ค่ะ ส่วนการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาภาระ ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น ได้ให้ความช่วยเหลือ นะคะได้แจ้งมาเบื้องต้นแล้วว่าการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้น จัดให้สำหรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเลยนะคะในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ในอัตราคนละ สองพัน บาทต่อคนนะคะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้นจะจ่ายผ่านสถานศึกษาก็คือผ่านโรงเรียนนั่นเองและให้โรงเรียนดำเนินการจ่ายตรงให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณีในรูปแบบของเงินสดหรือนำเข้าบัญชีธนาคารของท่านผู้ปกครองเองนะคะและจัดหาบริการอินเทอร์เน็ตซิมหรือชั่วโมงอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียนสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งงบประมาณที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ดำเนินการให้อัตรา สองพัน บาทต่อคนนั้นออยู่ในช่วงของการรอการจัดสรรอนุมัติงบประมาณนะคะดังนั้นจะต้องรอหนังสือแจ้งจากทางสพฐ.อีกครั้งหนึ่งนะคะในการดำเนินการจัดสรรดังนั้นโรงเรียนจะดำเนินการแจ้งผู้ปกครองไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณดังกล่าวแล้วนะคะซึ่งในช่วงนี้ท่านผู้ปกครองสามารถเตรียมตัวรอโดยการเตรียมสมุดบัญชีธนาคารของท่านผู้ปกครองหรือของนักเรียนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและเมื่อรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณดังกล่าวมาให้แล้วทางโรงเรียนจะดำเนินการแจ้งท่านผู้ปกครองในลำดับต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเสิงสางที่รักและเคารพทุกท่าน ดิฉันนางกรณิสาสำเร็จ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเสิงสาง ฝ่ายบริหารงานทั่วไป สำหรับฝ่ายบริหารงานทั่วไปมีงานที่รับผิดชอบอยู่สองงานคือ งานบริการและงานกิจการนักเรียน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมากำหนดให้โรงเรียนต้องมีความปลอดภัย โดยการเปลี่ยนที่อับให้เป็นที่ปลอดภัย เรื่องอุบัติเหตุ อุบัติภัย และความปลอดภัยด้านสังคม สถานการณ์ความปลอดภัยภายในโรงเรียน โดยมีการบริหารจัดการตามบริบทของโรงเรียน ความปลอดภัยและความมีส่วนร่วม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โดยสบทคาดหวังว่าให้โรงเรียนมีความอบอุ่นเหมือนบ้าน มีระบบดี มีภูมิคุ้มกันดีและทันเวลา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้รับการประสานงานจากอำเภอเสิงสาง เรื่องการขอใช้สถานที่ภายในโรงเรียนเป็นจุดพักคอยผู้ติดเชื้อ จากการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน มีมติ ให้ใช้สถานที่ที่เป็นจุดพักคอยของผู้ติดเชื้อโดยให้ใช้อาคารหอประชุมหลังเก่าจำนวน หกสิบ เตียง และอาคารโรงจอดรถจำนวน เก้าสิบ เตียง เพื่อกักตัวผู้ป่วยและสังเกตอาการของผู้ป่วย ดังนั้น โรงเรียนจึงมีมาตรการในการกำหนดการเข้าออกสำหรับนักเรียนหรือผู้ปกครอง ที่มาติดต่อราชการภายในโรงเรียนโดยให้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดและการติดเชื้อของไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด ในช่วงการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โรงเรียนได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์และเตรียมความพร้อมรอการเปิดภาคเรียน และโรงเรียนได้มีการจัดสรรหน้ากากอนามัยไว้สำหรับแจกนักเรียน มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดอาคารเรียนห้องเรียนโดยการพ่นยาฆ่าเชื้อภายในห้องเรียนและตามบริเวณโรงเรียนและจุดที่ใช้สัมผัสร่วมกันเพื่อต้อนรับการเปิดภาคเรียนของนักเรียนและให้ผู้ปกครองได้มั่นใจว่าโรงเรียนมีความตระหนักในเรื่องความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านสำหรับงานกิจการนักเรียนเป็นงานที่จัดกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับตัวนักเรียนโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน แต่จะเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน เรื่องความปลอดภัยของนักเรียนโดยการประสานงานกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อช่วยเหลือ ช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับความประพฤตินักเรียน ให้เป็นผู้มีระเบียบวินัยมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรจะเน้นไปที่งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียนจะออกเยี่ยมบ้านนักเรียนปีการศึกษาละหนึ่งครั้งโดยมีเครือข่ายผู้ปกครองมีการช่วยเหลือนักเรียนให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการ ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองในการติดตามข้อมูลของนักเรียนโดยคุณครูที่ปรึกษาจะขอความร่วมมือจากผู้ปกครองในเรื่องการขอข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อทราบข้อมูลด้านต่างๆและจะได้นำข้อมูลเหล่านั้น มาใช้ประเด็นในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อไป ด้านพฤติกรรมนักเรียน โรงเรียนขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โดยให้ติดตามนักเรียนในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆเช่นการรวมกลุ่มการสังสรรค์หรือการพบปะทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม และการดูแลภายใต้มาตรการการแพร่เชื้อของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด ด้วยความห่วงใยจากโรงเรียนเสิงสางขอให้ผู้ปกครองทุกท่านได้ให้ความร่วมมือดูแลช่วยเหลือบุตรหลานของท่านเพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีและเป็นพลเมืองของชาติต่อไป ขอบคุณมากค่ะ